สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนซาลอน
ซาลอน
วันนี้นะคะเราเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยน location เพราะเรามาเที่ยวค่ะ
อ่ะจริงยะป่ะไอ้ยะป่ะอะป่ะกาอ่ะ อ่ะแล้วไงคะอ่ะ หัวล้อค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะเราจะมา
ทรงอะไรคะ
ทำทรงหัวใจค่ะ
อ๋อ
หัวใจทรงที่หนึ่งละกันจริงๆทรงหัวใจทำได้หลายรูปแบบมากเลยนะคะอ่ะ
อ่า หัวใจ number one นะคะอ่าตรงหัวใจ
ใจ number one
number one ค่ะ
อ่าเริ่มแรกนะคะ
อะไรคะ
ก็ดูว่าผมเราแสกถนัดข้างไหนน้องเกดถนัดแสกข้างนี้เราก็
อ่า
มัดผมมาฝั่งตรงข้าม
ฮะหนูไม่เคยมัดเป็น
อันนี้อะไรคะเกสหนูหยิบอะไรคะเนี่ย
อันนี้มาม่าซื้อกิฟ
กิฟ
โอ้กิฟสวยงามนะฮะโซเฟีย
มา ก็พกมาด้วย
the first ค่ะ เอออ่าต่อค่ะนอกจาก
อ่า ทีนี้ ถ้าเรา
แบ่งมาทางนี้ละ
ถนัดแสกด้านนี้ใช่ปะคะเราก็หวีรวบมาด้านนี้ค่ะ
อืม หมายความว่ายังไงนะคะหมายความว่าแสกมาด้านปกติถูกไหม
แสกด้านไหน ให้หวีมาฝั่งตรงข้าม
อ๋อ โอเค
ถนัดแสกด้านนี้ใช่ไหมคะเกตหันหน้าหากล้อง
เออก็หวีไปทางตรงข้ามอ๋อโอเคอ่าอ่าค่ะ
ก็หวีมาทางตรงข้ามข้างหลัง
อ่าหัวล้านนะเนี่ยนะหัวเธอค่ะ
เกตอย่าหันค่ะ
<laughs> อ่าแล้วทำไงต่อคะ
เราก็รวบผมมาไว้
อ๋อรวบผมอย่างนี้ไว้นะคะ
อันนี้หนีบไม่เจ็บอ่ะ
เกตอย่าหันตามค่ะ
เออ
อันนี้หนีบไม่เจ็บอ่ะ
อะไรคะ
เอาหนีบนิ้วตัวเอง
อันนี้ <laughs> อ่ะอ่าเสร็จแล้วไงต่อคะ
เสร็จแล้วเราก็มัดผม
มัดผมก่อนหนึ่ง
หนึ่ง
หนีบตัว
หนึ่งทีนะคะ
รอบ
เองไม่เจ็บ แต่
อืม อ่ะ
อ่า
มาเสร็จแล้วนะคะ
โอ้หัวใจสวยมากเลยค่ะ
ยังสิ
อ่ะยังเหรออ๋อ
เราดึงออกมานิดหนึ่ง
โอเค
ดึงผมออกมาให้หลวมๆนิดนึงจริงๆเวลาดึงให้ให้ดึงโคนเพราะเดี๋ยวเราจะตวัดผมเข้าข้างในข้างบนจะต้อง
อ๋อให้หลวมๆหน่อยนะฮะ ยังไงฮะ
คือยางมันจะต้องเทออกข้างนอกนิดนึง
อ๋อ
อ่ะอันนี้นะคะให้มันแบบหลวมๆนิดนึงเมื่อกี้เรา
โอเค อ๋อมันมันเป็นแบบ
ถ้าเรารัดแบบนี้มันจะตึงใช่ไหมคะแล้วก็ปลดมา
อ๋อ ไอ้แบบหลวมๆหน่อยนึงนะคะ
เสร็จแล้ว
ยังไงคะ
แหวกช่อง
คนนี้ต้องผมยาวพอสมควรนะคะถึงจะทำทรงนี้ได้ปะ
เออใช่ค่ะ
เออ
แหวกช่องค่ะ
แหวกช่องมานะคะให้มันเกิดรูขึ้นมาเอานิ้วยัดเข้าไปค่ะ
ใช่แล้ว อ่าเสร็จแล้วนะเราเอาหวีเข้าไปเกี่ยวผมขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า อ๋ออย่างเงี้ยฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาช้าๆนะคะ Madame Ann อ่า อ๋ออย่างนี้ฮะอ่า
เราจริงๆถ้าไม่ไม่เกี่ยวก็ได้นะเอามือมือแหวกนี้เสร็จใช่ไหมคะ
อ่า
อืม อืมเราก็เฮ้ยนางแบบหาวได้แล้ว
อ่า
อยู่นิ่งๆค่ะนางแบบ
อ่ะเมื่อไหร่จะไปขั้นต่อไปคะเนี่ยอ่ะ
นี่ค่ะเราก็กำลังจะไปขั้นต่อไปแล้ว เราก็จะบิดบิดผมนิดนึง เพื่อให้ผมเดี๋ยวจะปัดขึ้นไปข้างบนได้ง่ายๆ ปีนตลบขึ้นมาค่ะอย่างนี้
โอ้ยเจ็บ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
อ๋อตอนนี้ก็ยัดเอาผมจากข้างนอกมาอยู่ข้างในค่ะนางบอก
ใช่
<laughs> นางแบบร้องร้องจากเลยค่ะ
ไม่ไม่เจ็บมากหรอกนางแบบ over acting ไปงั้นแหละ
อ่าอ๋อ
โอ้
อ่า
ที่ไหนเรามามา
อ๋ออย่างนี้ค่ะ
อ่าได้แล้ว
ดึงเจ็บอ่ะ
อ๋อ
ปิ้นได้อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเรา
อ่าค่ะ
ไม่ใช่
ก็ ดึงยางลงไปนิดนึง
อ่ายืนยันลงไปให้แน่นขึ้นแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ที่บอกว่าให้ดึงออกหลวมๆเพราะว่าถ้าไม่หลวมอ่ะ
มันจะได้เข้าเข้าได้ใช่ไหม
ใช่ผมมันจะตวัดขึ้นไม่ได้มันก็จะเป็นลักษณะนี้
เออเอออ๋อลักษณะอย่างนี้ค่ะอ่ะ
ใช่เสร็จแล้วเราจะแบ่งครึ่ง
อันนี้เราก็ ยังไงคะ
แบ่งครึ่งผมให้เท่ากัน
อันนี้เหมือนรัดหนังกระติกในถุงแกงเลยค่ะอย่างเงี้ย
เกรซอยู่นิ่งๆก่อนสิคะ
อ่า อ่าแล้วไงคะอ่า
แบ่งผมเป็นสองช่อให้เท่ากัน
อ่าโอเคค่ะแล้วไงต่อคะ
อ่า เสร็จแล้ว
จะว่าจะเป็นช่อดอกกุหลาบหรือไงอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็ถักเปียค่ะ
อ่าอ่าถักเปียค่ะ
แบ่งเปียสาม
เปียสามนะฮะตะขาบอะคะ
ไม่ไม่ตะขาบค่ะเปียสามธรรมดา
อ๋อเปียสามธรรมดาเอาหมุนค่ะอ่า
ถักเปียเลยค่ะ
ถักเลยค่ะ ถ้าคนถักเปียไม่เป็นนี่สงสัยจะแย่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่แล้วแต่ว่ามันไม่ยากหรอก
แต่ว่ามันก็ไม่ยากเลยนะคะซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายไปเรื่อย่ๆค่ะ
ใช
อืม
อืม
แล้วมันจะเป็นหัวใจตรงขั้นตอนไหนฮะมาดามAnn
เดี๋ยวสิใจเย็นๆสิ
อ๋อใจเย็น
Madame Ann คะ Madame Ann
มาดามแอนซาลอน
ทำไมคะ
ช่วยทำให้มันเบาๆหน่อยได้ไหม
<laughs> ยังไงนะฮะนางแบบเป็นไงนะเจ็บวะ
เจ็บตรงไหนเนี่ยไม่ได้เจ็บเลยนางแบบนี้
ก็ก่อนหน้านี้มัน
อ่าอ่าเปียสาม
ก็ตอนปิ้นมันต้องเจ็บนิดนึง
อ่า อ่าเปียสาม
อ่านี่เป็น
ไม่มีแต่
เนี่ยคง
เปีย
มันเจ็บมากเลย
ไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะ
เปียจนมาให้สุดหาง
สุดทางเลยไหมคะ
ใช่แล้ว
เออสุดทางรักเลยนะฮะ
สุดทางค่ะ
อ่าอ่า ไงต่อคะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะเราเอาหนังยาง มัดเก็บไว้แป๊บหนึ่ง
ดูสิ
เหลือไว้เหลือปลายผมไว้หน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าดูสิหวีอันเนี้ยมันแก่จนขนมันขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่อ่ะนั่นมันผมมาม้าทั้งนั้นแหละค่ะที่ติดอยู่
อ่า ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เปียเหมือนเดิมค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันชนกันแล้วค่ะมาดามแอนฮะชนกับตากล้องอ่ะ
แบ่ง
อ่า
แบ่งสามส่วน
โอ้ย โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแกล้งตากล้องค่ะอ่าไงฮะ
แบ่งสามส่วนแล้วก็ถักเปียเหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะ
หยิกพุงหยิกพุง
อะไรฮะ
หยิกพุงอ่ะ
หยิกพุงหยิกพุงนี่ไงหยิกผมนี่เนี่ย
นี่ไง
อ่า อ่า
ไอ้
อ่าอ่าแล้วมันจะเกิดหัวใจตรงไหนคะเนี่ย
ใจเย็นสิคะ
อ่าใจเย็นๆใจร้อนเนาะ
หนูสงสัยมาตลอดนะว่ามันจะเป็นโรคหัวใจได้ยังไง
ว่า นั่นน่ะสิป๊าป๊าก็สงสัยอยู่เหมือนกันอืมเดี๋ยวเขาถักถักไปแล้วก็เอารูปหัวใจมาแปะทีได้ไหมครับ
เดี๋ยวเอาลวดมาดัด
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาลวดมาดัด
มามานี่ยังไงเนี่ยอ่ะไงครับอ๋อ อ๋อแล้วถ้ามันมาติดกันก็กลายเป็นรูปหัวใจได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใกล้แล้วเดี๋ยวจะให้ดู
อ่า
เร็วๆนะหนูเจ็บ
อันนี้มัดมัดแล้วเหรอคะหลังจากเปียสามมาแล้ว
แล้วมันหัวใจตรงไหนอะ
อ่า
ใจเย็นๆสิ
แล้วมันหัวใจตรงไหนอะ
มาดามแอนซาลุนค่ะ
ซาลอน
ออซาลอนค่ะอ่ะ
ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราได้เปียหางสองข้างอย่างนี้
ตอนนี้เราก็ได้เปียสามสองข้างแล้วค่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วค่ะอ๋อ
ใช่อันนี้ต้องจริงๆมันจะกลับนะคะอันนี้ปกติเราจะควักลงข้างล่างใช่ไหมอันนี้เราจะปิ้นขึ้นข้างบนเพื่อให้
อ่าอ่า เหรอคะ
ผมมันชี้ขึ้นมาอย่างนี้
ปิ้
อ๋อค่ะ
อ่ะ
นปิ้น
แล้วทำยังไงคะ
เสร็จแล้วเราจับอย่างนี้นะทำหนึ่งตรงนี้ไม่ค่อยสวยเดี๋ยว ติดกิฟลงไปนิดนึงช่วย
ปลาลิงปิ้งปิ้ง
เก็บความเรียบร้อยเห็นไหมตรงนี้มันจะมี
อ่า
ผมเกี่ยวเล็กๆน้อยๆอ่ะ
พูดมากจังเลย
อ่ะอ่ะ
อ่ะเห็นไหมที่ที่ที่แบบเลอะๆเมื่อกี้เราก็เรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเคอ่ะเจ็บเจ็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะ
ฮะ มามาทำผมหนูเลอะเหรอ
นี่
อ่าโอ้นี่ไงคะหัวใจเห็นแล้วค่ะ
อันนี้ค่ะเห็นไหม เป็นยังเห็นยังคะเป็นหัวใจ
โอ้ หัวใจ number one
ยัง
ยังไม่เห็น
มาแล้ว
อืมแล้วเราก็
แสดงว่ามี number one ต้องมี number two number three เหรออ๋อ
ใช่เดี๋ยวเราจะมี
โอเคหัวใจ
เรื่อยๆ
number one
ไม่ต้องทำแล้ว
แล้วเราจะเชื่อมกันด้วยวิธีไหนคะ
เดี๋ยวเราเอาหนังยางอันนี้มัดเชื่อมกัน
มัดกันก่อนเหรออ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาหนังยางสีออกอันนี้มัดหนังยางสีเพื่อให้เห็นว่า
มีสามเส้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องเอาออกด้วยเหรอคะ
เอาออกค่ะมันไม่สวย
เออ
หรือจริงๆถ้าเราติดบังมันไม่ต้องเอาออกก็ได้
เล่นด้วย
เอากิฟนะกิฟติดบังอืม
นะทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้นะคะมันจะห้อยบางทีมันจะไม่เห็นสวยงามใช่ไหมเราจะใช้กิฟ
เออเออ
แกะใช้กิ๊บ
พยุง พยุงตรงนี้นิดนึง
อ๋อพยุงพยุงด้วยนะคะอ๋อ
นี่ค่ะ เสียบลงไป
เจ็บมาก
เสียบเข้าไปแล้วนะคะ
ใช้กิฟพยุงขึ้นไปเพื่อให้มันแบบโค
ป้าดูสิระหว่างนี้
ระหว่างนี้
หนู
้งๆ
อะไรคะอ๋อเรียงใส่หวีหมดเลยค่ะ
อ่ะส่วนอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันจับตรงนี้ค่ะให้มันขึ้นมาโค
อ่ะ ไงฮะ อ๋อขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ
้งๆ แล้วก็เสียบกิฟลงไป
อ่าเสียบถึงหัวไหมคะเนี่ย
เสียบถึงหัวค่ะเห็นไหมมันก็จะอยู่
โอ้โห
โอ้
แล้ว
โห
แต่แล้วตรงนี้นะ
สวยงามค่ะตรงนี้ทำไงต่อคะ
เราก็ติดกิฟเตรียมเกตเอาอันไหนกิฟ
อ่า เออหัวใจจริงๆด้วยนะเนี่ยโอ
เอาสั่ง
เอาอันนี้ดีกว่าราพันเซล
้ รู้สึกไหมว่ามีหัวใจอยู่บนหัว
โอ้ ยโซเฟีย
เออโซเฟีย
ไหนไหนมีอะไรคะ อ๋อโซเฟีย
โซเฟีย
the first ค่ะ
ค่ะอันนี้
งั้นก็ไม่ต้องจริงๆค่ะใคร
โซเฟีย
คือถ้า
อยากจะเอา ออกก็ได้แต่ว่าเอาหนังกระติกออกก็ได้หรือว่าจะเอากิ๊บติดเลยก็ได้นะ
ใช่ถ้ากิฟ ถ้ากิฟเราติดได้อยู่แล้วก็นี่
อ่าโอ้ก็
อืมเอาอันนี้ด้วย
โซเฟียมันหนา
สวยงามนะคะ
อ่ะ ติดอันนี้ด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ดีงามอลามสีนะคะเนี่ย
มันหนาใจเย็น
อืม
อ้าว
นะคะใจเย็นนะคะ
เอาอย่าเพิ่งไปทำอะไรค่ะอ่ะติดก่อนค่ะ
ใจเย็นเย็นไม่ต้องรีบร้อนอะไร
ได้ไหมคะ
แบบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้อง
ได้แล้ว
แบบหนึ่งกิฟมันหนาไงมันไม่ได้แบบเป็นกิฟบางๆ
ร้อน กิ๊บมันหนา มันหนา
อืม
ไหนไหนมาดูค่ะโอ้
เป็นไง
ไหนหมุนหมุนรอบให้ดูหน่อยได้ไหมคะไหนนางแบบไหนไหนไหน
ไม่ได้
เพราะมันเห็น
อันนี้ด้านหน้าค่ะ
มันเห็นอยู่นะสีเหลืองอะมามาถอดยางสีเหลืองหน่อยดีกว่า
อ๋อ อ่าช่างมันเถอะแค่นี้แหละได้แล้วอ่ะหมุนค่ะ
หัวใจตรงไหนอะ อ๋ออันนี้หัวใจ number one เหรอ
เออไหนไหนไหนหมุนหมุนให้ดูก่อนเร็วหันหน้ามา
อ๋อ ทรงนี้ปกติอะหนูไม่เคย
อ่า
มาไม่เคยทำให้หนูเลย
ทำไมเอาพวงมาลัยมันติดไว้โดนหัวทำไมคะ ฮะ ฮะมามา ฮะ
เดี๋ยวเพื่อความเรียบร้อยนะคะเราก็
อ่าค่ะ
เอาวันนี้เอาวันนี้
จะ ฮะ พอแล้วติดอะไรเยอะแยะ
เอาเหรอ
ทำไงคะทำอะไรได้ต่ออีกค่ะ
นี่ไงจะได้แบบว่า
ฮะ ยังไง
อยู่แน่น
ได้ไหนนะ
หัวมันไม่สะบัดหางหมาไปมา เดี๋ยวนะใจเย็นๆอยู่นิ่งๆ
อ่า อ่า
ม
โอเคค่ะ
เร็วๆนะหนูเมื่อย
มาหันมาหันมาอีกทีค่ะโอ้
อ่าเราก็จะได้แล้ว หันหันไปหาค่อยๆหันค่อยๆหัน้
มาดามแอนค่ะโอ อ่ะค่อยๆหันค่ะ
ค่อยๆหัน
โอ้ สวยงามค่ะ
เร็วไปไหมอ่ะ
อืมอ่ะหันให้รอบตัวเลยค่ะอ่า
อย่าหักคอ
อ่า
โอ้โห
<laughs> อ่า
อ่าใครจะทำตามก็ลองดูนะคะ
ใช่เห็นไหมจะบอกว่าทรงผมแบบง่ายๆเลยนะคะแล้วก็เป็นการถักเปียง่ายๆแล้วก็
เออ
อ่า
กิฟติดคือถ้าใครไม่มีกิฟสวยๆแบบนี้ก็ใช้โบผูกผมธรรมดาก็ได้
อ๋อโอเคค่ะกับทรงหัวใจ number one
แค่นี้เราก็จะได้ทรงหัวใจ number one
ค่ะอ่ะส่วน
แล้วเดี๋ยวเตรียมพบกับหัวใจ number two ไปอีกเรื่อยๆแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะโอเค
โอเค อ่าใครใครอยากให้มาดามแอนทำทรงผมทรงอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะ
มาขอพักเตอร์
ใช่ค่ะหรือ
อ่าวันนี้
แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากให้คุณแม่ทำให้ก็แค่เปิดคลิปนี้ให้คุณแม่ดูทำแป๊บเดียวง่ายมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ
อ๋อ อ่าใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะโอเคค่ะวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ มาดามแอนซาลอนลากันไปก่อนค่ะ
ซาลอน <laughs> บ๊ายบาย